When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
จะไปพูดถึงสมการเส้นสัมผัสบ้าง สมการเส้นสัมผัส ของวงกลม สมการเส้นสัมผัสของวงกลมเช่น x กำลังสอง จงหาสมการของเส้นสัมผัสก็คือหาเส้นสีแดงนั่นแหละค่ะนักเรียนหาสมการเส้นตรงที่เป็นสีแดงเพราะเส้นสีแดงเป็นเส้นสัมผัส เส้นสัมผัสวงกลม จงหาสมการเส้นสัมผัสวงกลม วงกลมนั้นมีสมการเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสิบสามเราวิเคราะห์แล้วเราได้ว่า วงกลมนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ มีรัศมีรูทสิบสามหน่วย คราวนี้เขาบอกว่าสัมผัสที่จุดสอง สามนะจุดนี้เป็นจุดสัมผัส จุดนี้ค่ะ สัมผัสที่จุดสอง สาม นักเรียนว่าทำไงถึงจะได้สมการเส้นตรงนี้เนี่ย พิกัดนี้รู้ไหมคะเนี่ย รู้ไหม รู้ค่ะใครไม่รู้นี่แย่เลยนะพิกัดนี้คืออะไรคะเนี่ย ศูนย์ ศูนย์ นะพิกัดนี้คือศูนย์ ศูนย์ แล้วนักเรียนต้องมีความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนต้องรู้ว่า เส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยัง เส้นสัมผัสไปที่จุดสัมผัสเนี่ยเส้นตรงเส้นนี้จะต้องตั้งฉากกัน นะรัศมี จะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัส คราวนี้เส้นตรงเนี้ยรู้อะไรบ้างเส้นสีแดงเนี่ย รู้แล้วก็คือจุดที่เส้นตรงสีแดงนี้ผ่านคือจุดสองสาม การที่เราจะรู้สมการเส้นตรงต้องรู้สองอย่างหนึ่งรู้อะไรบ้าง พิกัดของ ไม่เส้นตรงไม่มีจุดศูนย์กลาง ไม่ต้องรู้จุดกึ่งกลางเพราะเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัด ต้องรู้ความชันกับรู้จุดที่เส้นตรงผ่านใช่ไหมคะ อันนี้เรารู้จุดที่เส้นตรงผ่านแต่ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่รู้ความชันความชันจะหาได้หาได้จากเส้นตรงเส้นสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินมีความชันเท่าไหร่ y สองลบ y หนึ่งก็คือ สาม ลบส่วนสามลบศูนย์ได้สาม ส่วนเท่าไหร่คะส่วนสองสีน้ำเงินเส้นนี้มีความชันเป็นสามส่วนสองแต่สีน้ำเงินตั้งฉากกับสีแดง เพราะฉะนั้นสีแดงมีความชันเท่าไหร่ ลบสองส่วนสามเพราะว่ามันตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นได้สมการแล้วค่ะนักเรียนได้สมการของเส้นสีแดงได้ไหมเส้นสีแดงเป็นเส้นสัมผัสได้สมการเป็น y ลบ y หนึ่งก็คือ y ลบ สามเท่ากับ m ก็คือ ลบสองส่วนสาม แล้วก็ x ลบ x หนึ่งก็คือลบสอง อ่าต่อไปจัดสมการใหม่อันเนี้ยที่จริงได้สมการแล้ว แต่จัดใหม่ให้มันอยู่ในรูปทั่วไปได้เป็น สาม y ลบเท่าไหร่คะ ลบเก้าเท่ากับ ลบ สอง x บวกสี่จัดใหม่ค่ะนักเรียนให้มันอยู่ทางซ้าย x อ่ะ สอง x บวก สาม y ลบ สิบ สิบเท่าไหร่คะ สิบสามถ้าไม่รู้เดี๋ยวให้เอาเก้าไว้ในใจนะ แล้วก็เท่ากับศูนย์ ถ้าไม่รู้เอาเก้าไว้ในใจชูมือขึ้นมาสี่ เก้าแล้วสิบ สบายมากนิ้วเรามีของเราเองนับได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วบอกนะคะจะไปข้อถัดไป เนี่ยเป็นพวกเรื่องของการนำไปใช้แล้วก็เอานำมาประยุกต์ใช้ร่วมกันในระหว่างเรื่องของสมการ เส้นตรงกับสมการของวงกลม ต่อไปค่ะ ได้ไหมต่อไปได้ไหมคะ อ่าจงหาสมการของเส้นตรงซึ่งสัมผัสกราฟของความสัมพันธ์ เขาเขียนแบบนี้แหละ คือคำสั่งเนี่ยต่างๆกันอันนี้คือหาสมการเส้นสัมผัสไอ้เส้นสีแดงเมื่อกี้นี้เหมือนกัน เหมือนกันเลย คำสั่งอย่างนี้เหมือนกัน จงหาสมการของเส้นตรงซึ่งสัมผัสกราฟของความสัมพันธ์ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ หก x บวก สี่ y ลบ สิบสอง เท่ากับศูนย์ที่จุดหกสองจุดหกสองคือจุดสัมผัส มันถ้านักเรียนทำไม่ได้เนี่ยอย่างเนี้ยนักเรียนเขาเขียนวงกลมคร่าวๆวงกลมนักเรียนสามารถที่จะบอกอะไรได้บอกจุดศูนย์กลางได้ จุดศูนย์กลางเราหาจากลบ a ส่วนสองลบ b ส่วนสองได้แล้วจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะอันนี้ไม่ต้องหาความยาวของรัศมี เพราะว่าไม่ได้หาสมการวงกลมเพราะสมการวงกลมบอกมาแล้วใช่หรือไม่ ถ้านักเรียนทำแล้วเนี่ยนักเรียนรู้สึกว่า รู้สึกลำบากว่าเออมันทำแล้วมันจะไปเป็นแบบไหน นักเรียนเขียนคร่าวๆไว้อย่างนี้ได้ นะนักเรียนได้จุดศูนย์กลางเท่าไหร่นะ สาม สามกับอะไรนะ สามกับลบสอง จุดศูนย์กลางคือตรงนี้ สามลบสอง ต่อไปจุดผ่านคือจุดเท่าไหร่ หกสอง อ่ะจุดที่ผ่านคือจุดนี้หกสอง เอ่อ เขาบอกว่าสมการของเส้นสัมผัส นะเส้นตรงเอ่ออะไรล่ะ วงกลมเนี้ยสัมผัสเส้นตรงเส้นเนี้ยที่จุดนี้ จุดนี้คือจุดอะไรคะนักเรียนหกสอง แสดงว่า วงกลมก็อาจจะ กลมมากเลยนะ อ่ะกลมมากเลยเนี่ย แต่นักเรียนก็มองออกไหมแบบนี้ มองออกไหม มองออกป่ะคะเนี่ย เก่งเก่งอะ มองเก่งยังเลยนะ อ่ะเราเขียนเองก็ได้นักเรียนเขียนคร่าวๆเขียนคร่าวๆจากตรงนี้จากสามลบสองไปยังหกสองนี่ได้อะไร ได้อะไรคะ ได้อะไรเอ่ยบอกมาสิ เดี๋ยวดิ ได้อะไรได้ความชันของเส้นตรงที่เป็นเส้นไหน เส้นรัศมี ได้เท่าไหร่อ่ะบอกมา y สองลบ y หนึ่งไง y สองลบ y หนึ่ง เนี่ย y สองลบ y หนึ่ง y สองลบ y หนึ่ง สี่ไอ้สองลบลบสองได้สี่ป่ะคะ อ่าได้สี่ ส่วนเท่าไหร่ฮะ ส่วนสาม เส้นนี้ได้สี่ส่วนสาม ใช่หรือไม่ใช่เพราะเส้นนี้ทำมุมแหลมถูกไหมคะ ต่อไปถ้าเส้นนี้ล่ะเส้นนี้คือเส้นที่เราต้องการเส้นที่เราต้องการไม่ได้มีความชันเป็นสี่ส่วนสามแต่มีความชันเป็น ลบสามส่วนสี่เส้นตรงผ่านจุดหกสอง ได้แล้วได้เป็น y ลบ y ลบ y ลบ อ้าวอ้าวอ้าว โหเหมือนเรือเกลือเลยอะทีเนี้ย y ลบสองเท่ากับ ลบสามส่วนสี่ x ลบ หกอ่าไหม ที่จริงแล้วมันลำบากอะไรที่เดียวเองลำบากที่นักเรียนจะหาความชันแค่นั้นเองจุดหกสองมันจุดที่เส้นตรงผ่านเส้นตรงนี้ก็ผ่านจุดหกสองอ่ะเพราะมันเป็นจุดตัด ถ้าเราลากต่อไปอีกมันก็ตัดกันใช่ไหมคะ ได้เป็น สี่ วาย ลบแปด เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ บวกสิบแปด ได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ลบยี่สิบหกเท่ากับศูนย์ ยากไหมคะเนี่ย ยากไหมถามจริง ถามจริงต้องบอกจริงๆเด้ว่ายากเปล่าวะ มันยากอะไรนักเรียนถ้านักเรียนครูถามนักเรียนว่ามันยากอะไร เวลาที่มันมาใช้ด้วยกันอะทุกอย่างเราเรียนมาหมดแล้วไงเอามาเราคือความยากจะลดลงถ้านักเรียนวาดรูป ใช่ไหมถ้านักเรียนไม่วาดรูปนักเรียนจะมองไม่เห็นแนวทางในการคิดเลย คราวนี้ต่อไปนอกจากหา สมการเส้นสัมผัสแล้วยังสามารถที่จะไปหาความยาวของเส้นสัมผัสวงกลมได้อีกด้วย ความยาวนะคะนักเรียนหาความยาวของเส้นสัมผัส อ่ะ จงหาความยาวของเส้นสัมผัสวงกลม จากจุดหกแปดถึงจุดสัมผัสวงกลม จุดสัมผัสวงกลม วงกลมนั้นมีสมการเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสี่อันนี้ฐานกรุณามากแล้วบอกพิกัดจุดศูนย์กลางบอกความยาวรัศมีมาเรียบร้อย แล้วก็บอกจุด P ซึ่งเป็นจุด ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ภายนอก มันเราก็ต้องเขียนอะไรขึ้นมา เขียน เขียนกราฟอะค่ะนักเรียนเขียนกราฟวงกลมมาขึ้นมา เขียนคร่าวๆนักเรียนเขียนเพื่อรู้เท่านั้นแหละค่ะไม่ได้เขียนอะไรมากมาย เขียนเพื่อที่จะให้เรารู้เท่านั้นเองว่า ทิศทางของวงกลมนั้นมันไปทางไหน มันมีอะไรบ้างเขาบอกว่าจุดหกแปดเนี่ยชื่อว่าจุดอะไร ชื่อว่าจุด P นะชื่อว่าจุด P นักเรียนเขียนโจทย์เสร็จหรือยัง สิ่งสิ่งที่บอกมาคือจุด P เป็นจุดหกแปดอยู่ภายนอก อยู่ภายนอกวงกลม สิ่งที่สองที่บอกมาก็คือสมการของวงกลมสมการวงกลมวงกลมนี้มีพิกัดจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหน อยู่ที่จุดหนึ่งสองอ่ะทีนี้มาดูที่ที่ครูทำเอาไว้นะ ครูเขียนเอาไว้ครูกลัวมันไม่กลมก็เลยใช้ คอมพิวเตอร์ทำแต่ว่าอันนี้มันผิดสเกลหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะคะครูเขียนคร่าวๆเพื่ออธิบาย อันนี้คือจุดหกแปดจุดหกแปดเป็นจุด P นะเป็นจุด P จงหาความยาวของเส้นสัมผัสแสดงว่า ถึงจุดสัมผัสก็คือจากจุดนี้ค่ะนักเรียนมาถึงนี่ สองข้างนี้จะยาวเป็นไงกันเท่ากันเส้นตรงคู่นี้ค่ะยาวเท่ากันนักเรียนจะหาอันไหนก็ได้ คราวนี้นักเรียนมาดูซิว่า เราสามารถหาได้ไหม ครูจะบอกนักเรียนว่าอะไรที่สิ่งที่เรารู้แล้วบ้างตรงนี้เป็นรัศมีนักเรียนรู้ไหมคะรัศมียาวเท่าไหร่ รู้ไหม รู้หรือไม่รู้รู้ยาวสอง คราวนี้ถามมาจากหนึ่งสองไปยังหกแปดรู้ไหมคะ รู้ไหมว่ายาวเท่าไหร่ ทำหน้าเอ๋อได้ยังไง พี หนึ่ง พี สอง เท่ากับ รูท x หนึ่งลบ x สอง ทั้งหมดกำลังสองบวก y หนึ่งลบ y สอง ทั้งหมดกำลังสองไงครูทวนทุกชั่วโมงเลยนะที่เรียนเลขาคณิตวิเคราะห์ในเรื่องของระยะทางระหว่างจุดสองจุดอะ ใช่ป่ะจากตรงนี้ไปถึงเนี่ยบอกหนึ่ง สองกับหก แปดมานักเรียนก็ต้องรู้แล้วต้องใช้เรื่องของระยะทางมันจากอันเนี้ยถ้าครูให้ชื่อมันว่าจุด O พี โอ ก็จะมีความยาวเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งลบหก ได้ห้าเรียกเวลาจะหมดตอบหน่อยสิ ได้ยี่สิบห้า สองลบแปด บวกเท่าไหร่ สามสิบหกได้เท่าไหร่คะ รูทหกสิบเอ็ดในรูทหกสิบเอ็ด นักเรียนคะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะว่ารัศมีจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสณจุดสัมผัส ก็ต้องไปใช้ทฤษฎีบทพิทาโกรัส นะ ทฤษฎีบทพิทาโกรัสด้านนี้เอาด้านนี้กำลังสองเท่าไหร่ฮะ อ่ะครูให้ความยาวนี้เป็น d กันแล้วกัน d กำลังสองจะเท่ากับ อันเนี้ยได้หกสิบเอ็ดลบ ลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบเจ็ดแต่ห้าสิบเจ็ดเป็น d กำลังสอง d เดียวก็จะเป็นรูทห้าสิบเจ็ดไม่มีการลบเพราะว่าเป็นระยะทางนะเพราะอันนี้ก็คือยาวรูทห้าสิบเจ็ด นะหาจากตั้งหลายสูตรใช่ไหม หลายสูตรแต่ทุกสูตรเรียนมาหมดหรือยังเรียนมาแล้วต้องมองให้ออกนะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพการมองถูกป่ะคุณภาพของตาของนักเรียนนะ คราวนี้การบ้านอยู่ที่ไหน เออดูซิว่ามีข้อไหนที่น่าสนใจมั่งอย่าบอกว่าไม่มีเลยนะมีนะคะนักเรียน เอ่อข้อหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดข้อสอง ข้อสาม ข้อแปดค่ะ ข้อสองข้อสาม อ๋อข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองสามสี่แล้วก็ข้อแปด ก็ไปพบกันในครั้งต่อไปในเรื่องวงรีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ